คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชครับก็มีการสั่งปิดตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเขตเทศบาลเมืองปากพนังครับเนื่องจากว่าเป็นคลัสเตอร์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในขณะที่สาธารณสุขอำเภอปากพนังก็มีการปลดล็อกตำบลแหลมตะลุมพุกวันแรกหลังจากที่มีการปิดพื้นที่นานเจ็ดวันเนื่องจากพบผู้ติดเชื้อถึงเก้าสิบห้าคนครับ สภาพบ้านปลายทรายหมู่หนึ่งตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน เก้าสิบสอง คนจากผู้ติดเชื้อของตำบลแห่งนี้ทั้งหมด เก้าสิบห้า คนซึ่งอาศัยกันอย่างแออัดนะครับชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน และวันนี้ครับเป็นวันแรกที่สบคอำเภอปากพนังปลดล็อกดาวน์ครับหลังมีคำสั่งปิดพื้นที่เป็นเวลา เจ็ด วันเพื่อตัดวงจรการแพร่ระบาดพร้อมให้ผู้สัมผัสใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงเข้ารับการตรวจหาเชื้อและเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่สร้างความหนักใจให้กับสาธารณสุขอำเภอครับ ผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เปิดเผยนะครับว่านอกจากเขตเทศบาลเมืองปากพนังยังมีตำบลแหลมตะลุมพุกครับที่ต้องเร่งเอ็กซเรย์คัดกรองผู้ติดเชื้อ ส่วนการปลดล็อกวันแรกมีหลายหน่วยงานลงพื้นที่ให้ความรู้และช่วยเหลือด้านอาหารหลังประสบความเดือดร้อนมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์ครับ
ที่ยังไม่พบเชื้อเนี่ยอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจต้องมีการตรวจเชิงรุกนี่คือมาตรการที่เราเอามาใช้นอกจากนั้นเพื่อเป็นการควบคุมโรคในพื้นที่เราพบอยู่ขณะนี้เนี่ยก็ในการสร้างการรับรู้คือนอกจากการใช้มาตรการควบคุมโรคตามมาตรการสาธารณสุข ดี เอ็ม เอส ที ที แล้วแล้วก็กักตัวแล้วเนี่ยเราก็มีมติ เป็นขั้นตอนเริ่มจากนายอำเภอเนี่ยใช้เจ้าพนักงานควบคุมโรคเนี่ยสั่งปิดเจ็ดวันแต่ตอนนี้คณะกรรมการโรคเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วว่าตลาดที่ไม่ถูกสุขอนามัยเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่โควิดต้องไปรื้อกันเลยว่าต้องปฏิบัติตามกระทรวงสาธารณสุขก็เลยต้องสั่งปิด
ขณะเดียวกันคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ประกาศเลื่อนการเปิดตลาดบางวังครับซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในเขตเทศบาลเมืองปากพนังและเป็นคลัสเตอร์แพร่ระบาดไปยัง สิบสอง ตำบลออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับเพราะตรวจสอบพบว่าเป็นตลาดเก่าแก่ไม่ได้มาตรฐานและควรหาตลาดใหม่ทดแทนครับ